สวัสดีนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาสอนติดตั้งชุดกลองเพิ่มเติมนะชุดนี้เป็นฮิปฮอปนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องใช้กับ อี แซด Drummer สอง นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับก็ทำการคลิกขวานะผม แล้วก็เลือกเป็น extract here นะผมเนี่ยตรงไฟล์ .rar นี้ครับก็ได้ตัวนี้มานะครับ อี แซด Hip Hop นะก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับผม ซึ่งตัวติดตั้งก็อยู่ตรงนี้นะครับ installer นี่นะครับแต่ว่าคราวนี้เราจะมา ใช้วิธีนึงนะครับเพื่อนๆนะผมโดยการลากไปวางนะครับก็เข้าไปตรง content ตรงนี้นะเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะผมนี่นะ จากนั้นนะครับก็ให้เข้าไปตรงไดรฟ์ C นะครับแล้วก็เข้าไปตรง Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผม ก็ให้เข้าไปตรง Common File นะผมนี่นะ ดับเบิลคลิกซ้ายเข้ามานะครับแล้วก็ไปตรง Toontrack นะครับนี่นะก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับผมจากนั้นก็ไปตรง อี แซด Drummer นะครับก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆนะครับนี่นะ ตรงฮิปฮอปตรงนี้นะเพื่อนๆก็ คลิกไปเลือกคลิกขวาเลือก Copy นะผมนี่นะ แล้วก็มาคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างแล้วกดปุ่ม Paste ไปเลยนะผมนี่นะ จากนั้นก็กดปุ่ม Continue ไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เข้าไปตรง MIDI นะผมนี่นะตรงนี้นะครับหน้านี้นะครับดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับนี่นะครับ เมื่อเข้าไปตรง MIDI ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็มาตรงหน้า MIDI ตรงนี้นะเพื่อนๆนะผมนี่นะก็ในฮิปฮอปนะครับก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะผม จากนั้นนะครับทำการเลือกทั้งสองไฟล์อย่างนี้นะเพื่อนๆผมนี่นะหรือว่าจะไฟล์เดียวก็ได้นะ แล้วก็ทำการคลิกขวานะครับเลือกเป็น Copy นะผมจากนั้นก็มาคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ หน้า MIDI ตรงนี้นะครับผม ที่อยู่ใน Toontrack นะครับจากนั้นก็คลิกขวาแล้วกดปุ่ม Paste วางไปเลยนะครับผมนี่นะ กดปุ่ม Replace นะครับผม แล้วที่เครื่องหมายถูกพอพอปุ่ม ที่เครื่องหมายถูกแล้วก็กดปุ่ม Continue ไปเลยนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ผมจะ ย้อนกลับไปที่หน้าหลักก่อนนะผมนี่นะ โอเคนะทีนี้นะตรงนี้นะผมก็จะเข้าไปที่ไดรฟ์ C นะผม แล้วก็ไปตรง Program Files แปดสิบหกนะครับ จากนั้นผมก็จะลากบาร์ลงมานะเพื่อนๆครับมาตรง Toontrack นะครับผม นี่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไว้เลยนะครับผม จากนั้นก็ไปตรง อี แซด Drummer นะครับดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผม ให้ทำการคลิกขวาตรง อี แซด Drummer นะผมเนี่ยแล้วก็เลือกเป็น Run as Administrator นะครับผม เมื่อมีต่างได้ขึ้นมากดปุ่ม Yes ไปเลยนะครับ เมื่อมีหน้าต่างได้ขึ้นมาแบบนี้นะเพื่อนๆก็ลองคลิกเข้าไปดูนะผมนี่นะ จากนั้นก็ให้เลือกไปที่ Hip Hop นะครับผมตรงนี้นะครับ นี่นะเพื่อนๆก็ลองเลือกเป็น Basic ดูนะผม ชุดกลองก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงนิดนึงนะนี่นะผม อันนี้ก็ถือถือว่าสามารถทำงานได้แล้วนะเพื่อนๆผม ถ้าเกิดว่าเขาถามหา keygen เพื่อนๆก็ติดตั้ง keygen ไปเลยนะผมซึ่งผมก็ได้ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ อยู่ในตัวฮิปฮอปเลยนะผมนี่นะเป็น keygen นะครับผม ถ้าเกิดเขาถามหาเพื่อนๆก็เอามา crack นะครับตามที่ผมเคยสอนไปใน อี พี ก่อนๆนะครับผมนี่นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันสักนิดนึงนะเพื่อนๆผมนี่นะ ซึ่งจะเล่นกับ Reaper เลยก็ได้หรือจะเล่นตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะผมนะ เดี๋ยวผมเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะผมก็ไปเลือกเป็น ฮิปฮอปตรงนี้นะเพื่อนๆผมนี่นะ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะผมเนี่ยเดี๋ยวลองเลือกสักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับผมสุ่มๆดูนะเพื่อนๆ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองหาชุด อ่าก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆผมนี่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปิดกับ Reaper นะเพื่อนๆนี่นะผมก็ปิดเลยนะครับ เดี๋ยว save นะครับผม ตรงนี้ผมก็จะพับหน้าต่างเก็บไปนะครับผม จากนั้นนะผมก็จะเข้าไปที่ปุ่ม Option นะครับแล้วก็เลือกเป็น Preference นะครับผม เลือก วี ที นะครับแล้วก็กดปุ่ม Edit นะครับผมกดปุ่ม Add นะครับเลือกเป็น ไดรฟ์ C Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก Reaper วี ที นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยตั้งค่าไปแล้วเขาจะอยู่เหมือนเดิมตรงนี้นะครับก็กดปุ่ม Rescan ไปนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับผมนี่นะ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกซ้ายตรงนี้นะครับสร้าง track ขึ้นมาหนึ่ง track นะครับแล้วก็เลือกเป็น Channel สิบเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะแล้วกดปุ่มสีแดงๆข้างหน้านะครับ จากนั้นก็เลือกเป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมนี่นะ ก็เลือกเป็น EZ Drummer นะครับผมแล้วก็กดปุ่ม Add ไปเลยนะครับ ถ้ามีหน้าต่างเตือนขึ้นมาแบบนี้นะเพื่อนๆครับเครื่องหมายตกใจอย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการปิดไปก่อนนะครับผมนี้นะ จากนั้นนะครับให้เข้าไปตรง นี่นะผมให้เข้าไปตรง ไดรฟ์ C นะเพื่อนๆ เข้าไปตรง user นะครับดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับ จากนั้นก็ไปชื่อของเรานะที่เราตั้งชื่อของคอมพิวเตอร์ไว้นะผมดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะผมแล้วก็ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับ นี่นะก็เลือกปุ่ม slash นะครับ เป็นเป็นพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับผม ก็คือตัวคอคนเองนะเพื่อนๆครับนี่นะกดเข้าไปมันจะเป็นรูป slash อย่างนี้นะครับจากนั้นก็เลือกเป็น App Data นะผมนี่นะ แล้วก็เข้าไปตรง roaming นะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปตรงคำว่า Tool Tag ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับผม ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับ เข้าไปตรง EZ Drummer นะครับผมนี่นะ จากนั้นนะตรงนี้นะสี่ตัวนี้นะให้เพื่อนๆทำการลบทิ้งหมดเลยนะครับนี่นะ คลิกขวาเลือก delete ไปเลยนะครับผม ตรงนี้ติ๊กเครื่องหมายถูกนะแล้วก็กดปุ่ม try again ไปนะครับผมนี่นะ ถ้ามันไม่ออกนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำการปิด Reaper ไปก่อนนะครับผม นี่นะจากนั้นก็คลิกเครื่องหมายถูกใหม่นะครับ แล้วกด try again อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่นะเมื่อไปหมดแล้วนะครับ เราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เปิด Reaper ขึ้นมาใหม่นะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้ทำการสร้าง track ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่นะ ก็เลือกเป็น Channel สิบเหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้นะครับก็กดปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เลือกเป็น EZ Drummer เหมือนเดิมนะครับผมนี่นะ แล้วก็กดปุ่ม Add ไปเลยนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะผมนี่นะ ทีนี้ผมจะเลือกปุ่มตรงนี้นะ กดที่สีเหลืองนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เลือกเป็น Hip Hop อีกครั้งหนึ่งนะผมเนี่ยผมจะเลือกเป็น Basic นะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะผม ถ้าเกิดว่ามีหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะเพื่อนๆเขาจะให้เราทำการ crack นะครับ ก็ให้เราเปิดหน้า keygen ของเราขึ้นมาเลยนะผมซึ่งผมได้วางไว้ให้แล้วนะครับในตัวของเจ้า Hip Hop เลยนะผมก็คือตัวนี้นะ อาร์ ทู อาร์ นี่นะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ถ้ามันยังไม่ได้แตกไฟล์เพื่อนๆก็คลิกขวานะครับ เลือกเป็น extract here นะผมก็จะได้ตัวนี้มานะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับผมนี่นะ นี่นะเมื่อเจอ keygen แล้วก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะผม เมื่อมีต่างเด้งขึ้นมากดปุ่ม yes ไปเลยนะครับ จากนั้นก็นี่นะเดี๋ยวผมพับหน้าต่างนี้เก็บไปก่อนนะนี่ครับ ทีนี้นะเพื่อนๆก็ไปตามชื่อก็เลยนะผม ก็คือ hip hop ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปหาตรง hip hop นะผมนี่นะ ฉะนั้นผมก็เลือกตรงนี้นะครับ ปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ เลือกเป็น hip hop นะผมก็ลากปลาลงมานะครับผม แล้วก็หาคำว่า อี แซด เอ็กซ์ hip hop นะครับนี่นะครับ เป็น อี แซด เอ็กซ์ สอง hip hop นะผมก็เลือกไปนะผมนี่นะ จากนั้นนะก็กดตรงบาร์โค้ดนะเป็น serial number อย่างนี้นะครับเพื่อนๆอ่าตรงนี้เราก็เลือกเป็นออฟไลน์นะผมนี่นะ และเพื่อนๆก็ ไอ ดี มาแล้วนะครับเพื่อนๆคอมพิวเตอร์ ไอ ดี มาแล้วเลือก copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกขวาตรงนี้นะเพื่อนๆกดปุ่ม paste วางไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับให้กดตรงรูปลูกกุญแจนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะเพื่อนๆก็ที่เราวางเอาไว้นะก็คือในไดรฟ์ C นะ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผมคงจะจำกันได้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับนี่นะไดรฟ์ C นะ Program Files แปดสิบหก นะครับผม แล้วก็ไปตรง Toontrack นะครับผมนี่นะไปตรง EZdrummer นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับที่เราเคยวางเอาไว้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Save ไปเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับกดปุ่ม Yes ไปนะครับผมนี่นะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะก็ให้เพื่อนๆนะไปตรงนี้นะผม ตรงนี้มันจะขึ้นว่า successfully แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ตรงนี้นะให้เราไปที่ที่เดียวกันนะครับ กดปุ่ม select ไปนะผมนี่นะเดี๋ยวผมพับหน้าต่างนี้ลงมาก่อนนะ จากนั้นนะครับผมก็ไปตรงไดรฟ์ C นะเพื่อนๆผมนี่นะ เข้าไปที่ไดรฟ์ C เลยนะผม เข้าไปตรง Program Files แปดสิบหก นะครับ แล้วก็ไปตรง Toontrack นะครับผม แล้วก็มองหาดูนะครับว่า Toontrack อยู่ตรงไหนนะครับนี่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับ จากนั้นก็เข้าไปตรง อี แซด Drummer นะเพื่อนๆ ก็ไปเลือกตรงนี้นะครับ อาร์ ทู อาร์ แล้วก็กดปุ่ม Open ไปเลยนะครับผม นะครับนี่นะเมื่อมาเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม Auto List ไปเลยนะครับผมนี่นะเมื่อเสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับผมซึ่งขั้นตอนนี้นะเราสามารถทำก่อนที่เราจะเข้า Reaper ก็ได้นะครับเพื่อนๆผมนี่นะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปิดหน้าต่างนี้ไปเลยนะครับผมตรงนี้ก็กดปุ่มโอเคไปนะครับ นี่นะกลองก็มาแล้วนะครับ ซึ่งบางทีก็มีปัญหาหลายปัญหาที่แบบว่าเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ถูกวิธีเนี่ยมันก็อาจจะแคกไม่ได้นะเพื่อนๆผมนี่นะ นี่นะก็จะประมาณนี้นะผม เดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อนนะผม มีเบราว์เซอร์นะครับ มี search นะครับ แล้วก็มี mix นะครับมิกเซอร์ตรงนี้นะเพื่อนๆผมนี่นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ไปตรงฮิปฮอปนี้นะเพื่อนๆผมนี่นะ ตรงนี้นะผมก็จะเลือกเป็นสักชุดหนึ่งแล้วกันนะเนี่ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนชุดดูนะผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม หรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะผมเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้งานกันได้นะผมเนี่ย โอเคนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็จะสอนเอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าเลยนะครับผม